เพจ iSalaryman เนี่ยเป็นเพจการลงทุนแรกๆของไทยเลยนะที่มาเขียนเรื่องการลงทุนแบบจริงจังมาก
ครับ <chuckles> ครับ คนที่ลงทุนมา10 ปี
ครับ
ยังถือหุ้นไทยเพราะมีปันผล ปันผลมันยังทำงานได้ดีอยู่ล่าสุดพี่คุยกับ รุ่นพี่วัยเกษียณ
ครับ
เขาสามารถมีเงินปันผลต่อปี เป็นหลักแสนๆเพื่อเอาไปเที่ยว
อืม
เอาไปใช้ชีวิตได้ เนี่ยฮะมันยังมีเสน่ห์ของมันอยู่หุ้นไทยพี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าทุกอย่างมันเริ่มค่อยๆกลับมา มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะจริงๆแล้วมันก็คือไซเคิลวัฏจักรของการลงทุนนั่นเอง
ครับ อย่างในวันที่ตลาดทุกคนหนีหายกันหมดเนี่ยอาจจะเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดก็ได้ในแต่ละรอบการลงทุนผ่านกองทุนรวมครับจะช่วยคนที่เป็น
อือฮึ
มนุษย์เงินเดือนได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ยง่ายเลยง่ายเลยไม่ต้องดูเยอะ
ครับ
ไม่ต้องมาเฝ้าจอเลยถือกับมันไปยาวๆแล้วค่อยมาเช็คสุขภาพมัน3เดือน6เดือนอะไรก็ว่าไปถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องมีความเชื่อเนาะสิ่งสำคัญก็เลยว่าคุณมีความเชื่อมั่นแค่ไหน
ผมดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มาคุยกับพี่สมเกียรตินะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยติดตามพี่สมเกียรติมาตั้งแต่วันที่เริ่มลงทุนวันแรกๆเลย
โอ้โห
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย นักลงทุนหลายๆคนน่าจะจำได้เพราะว่าเพจ
อืม
iSalaryman เนี่ยเป็นเพจการลงทุนแรกๆของไทยเลยนะที่มาเขียนเรื่องการลงทุนแบบจริงจังมากแล้วก็เขียนสม่ำเสมอมากจนถึงวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น10ปีแล้วไหม
ครับ <chuckles> ครับ อือฮึ ใช่ๆก็ตั้งแต่ปี2010ก็15เนาะ
ครับ
15ปีแล้วอะเร็วมาก
ครับแต่ช่วงหลังๆนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าความสนใจของพี่สมเกียรติ
อืม ก็สนใจ <laughs>
จะมา พูดถึงเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมมากขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครที่ตามมาก็จะรู้ว่าพี่สมเกียรติเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเลยเป็นที่มาว่าเพจชื่อ
ใช่
iSalaryman ด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ลาออกมาเป็น full time trader
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมาสนใจเรื่องการลงทุนผ่านกองทุนรวมมากขึ้น
ครับ อือฮึ
เป็นเพราะอะไรครับทำไมคิดว่ากองทุนรวมเนี่ยมันถึงตอบโจทย์การลงทุนในยุคนี้ครับ
ก็ต้องเกริ่นมาก่อนเนาะการที่ออกมาจากงานประจำจริงๆเป้าหมายคำว่า full time trader ไม่ใช่แบบว่าแค่จะออกมาเทรดแต่เป้าหมายของพี่คือออกมาเลี้ยงลูก
ครับ
<chuckles> ออกมาเลี้ยงลูกแล้วก็หาอาชีพที่ทำเนี่ยและความชอบเราก็คือการเทรดไปด้วยเนาะนะครับจนมาถึงช่วงต้นปีนี่แหละ ตลาดหุ้นไทยเราไม่ค่อย perform เท่าไหร่ และเราโฟกัสแต่หุ้นไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราต้องกระจายความเสี่ยงมองหาโอกาสอื่นๆ
ครับ
ก็จะมีจะไปเมืองนอกไปต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะเฮ้ยยังไม่มีความรู้มากพอก็เลยถอยมาระดับหนึ่งก็คือมองเป็นกองทุน
ครับ
นะครับกองทุนก็คือมีผู้จัดการกองทุนมีการจัดการที่เราพอที่จะศึกษาได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะกระจายความเสี่ยงจากตลาดหุ้นไทยไปที่กองทุน
ครับ
ครับผม
ก็คือใช้กองทุนเนี่ยเป็นตัวกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนหุ้นรายตัวอย่างเดียว
ครับผม อืมใช่ๆๆ
ครับแต่จากประสบการณ์เนี่ยพี่สมเกียรติก็เป็นนักลงทุนมาเป็น10ปีนะครับ
ครับ
โฟกัสมาตลอดกับหุ้นไทย
อือฮึ
ถ้าถามถึงมุมมองของหุ้นไทยในตอนนี้ครับหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าหุ้นไทยก็เจอกับปัญหาต่างๆมากมายจนราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมา
อะฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยคิดว่าหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรที่เราเห็นเป็นโอกาสหรือว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องดูกันกับการลงทุนครับ
ครับ ถ้าพูดถึงตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้มันแตกต่างเนาะ หลายปีที่ผ่านมามันมี cycle ของมันมี ลักษณะ character ที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่หลังจากโควิดพี่มองว่าช่วงโควิดเนี่ยตรงนั้นคือเหมือนสตาร์ท เหมือน zero เลยแล้วก็เริ่มกลับขึ้นมาแล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเสน่ห์อะไรหลายๆอย่างหายไปมันก็ปัจจัยต่างๆ
ครับ
fund flow ออกไป สภาพเศรษฐกิจ การเมืองหรืออะไรต่างๆก็ทำให้ความน่าเชื่อถือต่างๆเนาะหุ้นรายตัวที่มีประเด็นอะไรพวกนี้ดราม่าอะไรเยอะแยะไปหมดก็ทำให้มันเสน่ห์มันหายไปแต่จุดหนึ่งที่พี่คุยกับนักลงทุนหลายๆคนที่ลงทุนมา10 ปี
ครับ
ยังถือหุ้นไทยเพราะมีปันผล ปันผลมันยังทำงานได้ดีอยู่มันเป็นเสน่ห์ที่มันยังไม่หายไปจากตลาดหุ้นไทย คนยังสามารถถือได้คนสามารถยังใช้ปันผลในการใช้ชีวิตได้ ล่าสุดพี่คุยกับ รุ่นพี่วัยเกษียณ
ครับ
เขาสามารถมีเงินปันผลต่อปี เป็นหลักแสนๆเพื่อเอาไปเที่ยว
อืม
เอาไปใช้ชีวิตได้ เนี่ยฮะมันยังมีเสน่ห์ของมันอยู่หุ้นไทย
ครับก็คือแปลว่า ในความเสี่ยงหรือความกังวลที่เรากลัวกันเนี่ยถ้าเราสามารถหาวิธีลงทุนได้อย่างถูกต้องหุ้นไทยก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้อยู่
ถูกต้องถูกต้องครับ
ครับแล้วในวันนี้แหละครับในวันที่ตลาดเนี่ยปรับตัวลงมานะครับ
อือฮึ
เรามองเห็นโอกาสในอนาคตของหุ้นไทยเป็นยังไงครับ
โอกาสในอนาคตก็ยังจุดเด่นของมันมันยังคงมีอยู่
ครับ
บริษัทต่างๆที่ยังเติบโตเขาก็ยังเติบโตอยู่ แต่ด้วยตัวเลขของในตลาดเนาะราคามันอาจจะ drop จากอะไรด้วยปัจจัยต่างๆพี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าทุกอย่างมันเริ่มค่อยๆกลับมา มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะจริงๆแล้วมันก็คือไซเคิลวัฏจักรของการลงทุนนั่นเอง
ครับ อืม
ประมาณนั้น
คิดว่าปัจจัยอะไรครับจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หุ้นไทยกลับมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นอีกครั้งครับ
ถ้าเราที่เห็นกันก็คงจะเป็นความเชื่อมั่นเนาะ
ครับ
และที่เราเห็นกันว่าเวลาตลาดจะขึ้นแรงหรืออะไรก็จะมีเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามา ถ้าวันใดวันหนึ่งเราสามารถเอาเงินก้อนนั้นกลับมาอยู่ที่ตลาดหุ้นไทยเราได้ อะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นมาเอง แค่จุดสตาร์ทว่าเอ๊ะมันเริ่มค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวมันก็จะมีข่าวดีเข้ามาข่าวดีเข้ามาแล้วทุกๆอย่างมันก็ขึ้นเป็นทีละ step step
ครับ
ในวันนั้นก็จะมีคนแบบว่าโอ้รู้งี้ซื้อก่อนดีกว่าอะไรอย่างงี้มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับซึ่งอย่างในวันที่ตลาดทุกคนหนีหายกันหมดเนี่ยอาจจะเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดก็ได้ในแต่ละรอบ
อือฮึ ใช่ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
นอกจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐานแล้วครับ
อืม
พี่สมเกียรติเนี่ยก็ใช้เทคนิคด้วยในการวิเคราะห์การลงทุนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสัญญาณทางเทคนิคล่ะครับบอกอะไรกับหุ้นไทยในตอนนี้บ้าง
ถ้าหลายๆคนมองเนาะอุ้ยหลุด1,000 จุดแน่
ครับ
หลุดไหมก็ไม่หลุด
อืม
แล้วก็มีเด้งกลับมา นั่นแหละก็คือจุดที่เด้งกลับมาแล้วไม่ลงต่อมันก็เป็นจุดพักตัวเป็นจุดเกณฑ์ที่วัดได้ง่ายๆ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปลงทุนส่วนหนึ่งอาจเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านวางไปไม้หนึ่งเพื่อ เก็บ ถ้ามันไม่หลุดไปจากเกณฑ์ต่ำกว่าเดิมสมมติกลมๆนะ1,000 จุดเนี่ยมันก็คือเป็นจุดตั้งต้นของเราถ้ามันเริ่มขยับนั่นคือการค่อยๆการกลับตัว แต่ในด้านเทคนิคหรือความเสี่ยงนั่นคือถ้าวันดีคืนดีเกิดเหตุการณ์ที่มันหลุด1,000 จุด
ครับ
มันก็เป็นจุดที่เราคัดแล้วออกก่อนก็ได้
อืม
หรือคนที่จะวางแผนว่าเอ้ย ถ้าลงลึกไปกว่านี้ฉันก็ยังมี สำรองนะที่จะเติมเข้าไป ทุกอย่างพี่มองว่ามันคือการวางแผนการลงทุน
ครับ
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็ต้องดูว่าตัวเองวางแผนจัดการอย่างไร
ครับถ้าถามวันนี้ครับแผนของพี่สมเกียรติในการลงทุนหุ้นไทยครับ
และสำคัญ อือฮึ อืม
มีแผนยังไงบ้างอยากเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่แผนระยะสั้นในช่วงเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็ระยะกลางระยะยาว
อืม
วางแผนกับหุ้นไทยไว้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่ส่วนตัวเนี่ยจะเน้นเทรดสั้นเล่นสั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันมีความผันผวน volume ตลาดมันน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปมันก็จะโดนได้ง่ายๆก็เลยเป็นลักษณะการพักก่อน
ครับ
พักได้แล้วเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม แต่ถ้ามองในระยะกลางเนี่ยหลายๆคนก็มาคุยมาปรึกษาเนี่ย ก็สามารถวางอย่างที่บอกเนาะ วางสักก้อนหนึ่งจะ MM จะ DCA อะไรตามที่แต่ละคนถนัดก็ได้เช่นกัน แต่เชื่อว่าระยะยาวคือถ้ามันไม่แย่ไม่ต่ำอย่างที่บอกเนาะเกณฑ์พัน พันหนึ่งพันหนึ่งพันอะไรเนี่ยไม่หลุดมันก็คือเป็นจุดที่เตรียมตัวที่จะกลับตัวขึ้นไปได้ครับ
ครับอย่างในรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เราถูกจับตากันว่าหุ้นไทยลงมาถือว่าถูกมากนะครับ
อืม
Price to book เนี่ยลงมา 1ต่ำกว่า1 ปันผลเนี่ย
ครับ ใช่ เออ
5% 6% 7% หาได้ไม่ยากเลย
ครับ
ครับมอง sector ไหนครับจะเป็น sector ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ครับ
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ กลุ่มธนาคาร
ครับ
มันก็ยังคงอยู่นะตัวหลักๆส่วนอย่างอื่นก็น่าจะเป็นธีม พี่ก็ยังมองเป็นเรื่องในส่วนของ คนเราก็ต้องกินเนาะ
ครับ
ต้องกินต้องใช้เนาะก็จะมีในส่วนของค้าปลีก หลักๆที่ยังมองว่ายังไงมันก็ต้องยังคงอยู่กับเมืองไทย
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้เนี่ยเราคุยกันในเรื่องของวิธีการเลือกหุ้นนะครับ
ครับ
แบบการดูหุ้นรายตัวการมองหา sector
อืม
ทีนี้มาดูเรื่องของการลงทุนแบบกองทุนรวมบ้าง
ครับผม
เปรียบเทียบประสบการณ์ที่ได้ครับจากการลงทุนระหว่างตอนที่เป็น full time trader เลือกหุ้นเองหาหุ้นเองซื้อขายหุ้นรายตัว
ครับ
กับมาลงทุนผ่านกองทุนรวมครับ
อืม
สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างการซื้อหุ้นรายตัวกับซื้อกองทุนที่เอากองผู้จัดการกองทุนไปซื้อหุ้นให้เราเนี่ยมันรู้สึกต่างกันยังไง
อือฮึ ความมีเสน่ห์ของกองทุนรวมเนี่ยก็คือมันมี character ของมันมีนโยบายของมันที่ชัดเจนและสำคัญมันมีตัวเลขความเสี่ยง
ครับ
เราเทรดหุ้นเนาะเราดูกราฟเทคนิคมันไม่มีตัวเลขบอกให้ชัดว่าเอ้ยมันเสี่ยงระดับไหนแต่เราดูพฤติกรรมของกราฟส่วนกองทุนเนี่ยเรามีตัว fact sheet เนาะดูข้อมูลว่าความเสี่ยงระดับไหนแล้วประเมินความเสี่ยงของเราว่าเราตัวเลขประมาณไหน
ครับ
ก็หาจูนที่มันใกล้เคียงกันแล้วก็ดูนโยบายเขาเป็นทิศทางเป็นอย่างไร ก็เป็นจุดสตาร์ทที่นะฮะเริ่มเรียนรู้เป็นในทิศทางนี้
ครับ
อือฮึ
ถ้าหากว่านักลงทุนสนใจที่จะลงทุนในหุ้นไทย
อืม
ผ่านการซื้อกองทุนรวมนะครับพี่สมเกียรติจะมีคำแนะนำยังไงบ้างฮะที่จะเลือกกองทุน เพื่อที่จะลงทุนในตลาดหุ้นไทยเพราะตอนนี้กองทุนก็มีเยอะแยะมากมาย
อืม
มีนโยบายที่หลากหลายนะครับมีหลากหลายบลจ.สินทรัพย์ที่ลงทุนก็แตกต่างกันนะจะมีคำแนะนำในการเลือกกองทุนช่วงนี้ยังไงครับ
ครับ ต้องดูก่อนว่าความตั้งใจเราคือ อย่างถ้าเทรดหุ้นแต่ละตัวเนาะจะระยะสั้นเก็งกำไรหรือจะถือยาว นะครับกองทุนก็เช่นกันมันก็จะมี character ว่าอันเนี้ยอยู่ในโซนของอะไรนะการลงทุนที่เสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยเราจะเก็งกำไรเนาะเราต้องการหวังผลก็ไปกองทุนที่มีประเภทความเสี่ยงสูง
ครับ
และเราก็วางชัดเจนว่าประมาณจะ3เดือนหรือ6เดือนแค่นั้นก็จบ แต่ถ้าเป็นลักษณะว่า defensive หน่อยเราก็ต้องหากองทุนที่เป็นลักษณะว่าลงทุนในกลุ่มหุ้นหรือผสมตราสารหนี้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้
ครับ
defensive มากขึ้น ลดความเสี่ยงมากขึ้นเพราะเรามีเวลาดูน้อยก็ต้องเป็นลักษณะแบบนั้นระดับความเสี่ยงก็จะกลางๆตรงนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีตัวเลขที่เราประเมินได้ว่าอ๋อความเสี่ยงระดับนี้นะเอ้ยเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ย
ครับ มี checklist ไหมครับว่าสมมติถ้าเราจะซื้อกองทุนสักหนึ่งกองนะครับพี่สมเกียรติจะดูอะไรบ้างเรียงลำดับแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจ
น่าจะไม่ได้ ไปเป็นแนวข้อมูลขนาดนั้นเป็นลักษณะว่าเอ้ยเราสนใจ
ครับ
กองที่ธีมประมาณเอ้ยอย่างนี้น่าจะ โอเคไหมก็อาจจะไม่ได้เช็คอะไรมาก
ครับ
มองว่า ธีมมันจะไปทางไหนที่เราสนใจก็โฟกัสตรงนั้นครับผม
ครับทุกวันนี้เนี่ยยังคงเห็นเข้าไปตอบคำถามไปพูดคุยกับคนที่ติดตามเพจอยู่ตลอดเลยนะฮะ
อ่า ครับผม
ครับแล้วพอเปลี่ยนมาโฟกัสที่เรื่องการลงทุนผ่านกองทุนรวมมากเนี่ย
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างฮะคนสนใจเรื่องกองทุนถ้าที่สังเกตในตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับรู้สึกว่า
อือฮึ
คนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยมีมุมมองกับเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมยังไงบ้างครับ
จริงๆนักลงทุนหลายๆคนอ่ะเขามีซื้อกองทุนรวมอยู่แล้ว
ครับ
บางคนก็อาจจะซื้อเพื่อลดหย่อนภาษี
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นหลักๆที่เขาจะลดหย่อนภาษีแต่หลายๆคนเริ่มสนใจไปกองต่างประเทศมากขึ้น
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งพี่ก็จะไปเวนะเหมือนกันศึกษากองทุนต่างประเทศอะไรเช่นกันก็เป็นทิศทางที่ดีนะที่ต่อไปมันจะมีอะไรที่แล้วก็เป็นกองที่มีความหลากหลายมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงที่สามารถให้เลือกได้หลายระดับตาม character แล้วก็ตามนิสัยของนักลงทุนแต่ละคนด้วยเป็นโอกาสที่ดี
ครับ ถ้ามีคำแนะนำอยากจะพูดถึงคนที่ลงทุนในกองทุนรวมตอนนี้นะครับ
ครับ
คนที่ยังเลหรือว่าคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับการลงทุนผ่านกองทุนรวมหรือเปล่าจะมีคำแนะนำยังไงฮะใครที่เหมาะที่จะลงทุนผ่านกองทุนรวมบ้างครับ
คือในสิ่งของความไม่แน่ใจคำว่าความไม่แน่ใจคือความไม่รู้เนาะความไม่รู้แล้วคือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ลงทุนในส่วนของกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงในระดับต่ำศึกษาและเข้าใจก่อน
ครับ
ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบว่าซื้อมาขายไปวันต่อวันเนาะ
ครับ
มันก็มองไปลักษณะเป็นเดือนเราอาจจะลองสักตัวหนึ่งที่มีลักษณะว่าไม่เสี่ยงสูงแล้วดูซิว่าถือไป6เดือนประเมินซิว่าเรารู้สึกอย่างไรเราชอบไหมเราโอเคไหม มันคือเป็นการกระจายความเสี่ยงอะเราไม่ใช่แบบว่าเราเทรดหุ้นแล้วเราเอาทุกอย่างไปอยู่กองทุนรวมหมด
ครับ
เรามีพอร์ตของหุ้นเรามีพอร์ตของกองทุนรวมหรือคุณอาจจะมีพอร์ตในสินทรัพย์อื่นก็ได้มันเป็นการกระจายความเสี่ยง โดยภาพรวมตรงเนี้ยถ้าเรามองเนาะมีพอร์ตหุ้นพอร์ตกองทุนรวมสินทรัพย์ต่างๆอาจจะไปใครจะเทรดทองหรืออะไรเนี่ยปุ๊บทุกอย่างมันเป็น asset
ครับ
มันสามารถ allocation ได้ตามช่วงระยะเวลาของมัน ตรงเนี้ยมันจะทำให้พอร์ตของเราทั้งหมดในระยะยาวๆเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สูงเกินไปต่ำเกินไป ก็ ยั่งยืนยาวๆได้
ถ้าถามกลับไปที่ DNA ของพี่สมเกียรตินะครับก็คือการเป็น iSalaryman
ครับ
หรือว่าเป็น มนุษย์เงินเดือนคนที่ทำงานเงินเดือนมาก่อนเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับการลงทุนผ่านกองทุนรวมครับจะช่วยคนที่เป็น มนุษย์เงินเดือนได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ยง่ายเลยง่ายเลยไม่ต้องดูเยอะ
ครับ
ไม่ต้องมาเฝ้าจอเลย
ครับ
ถ้าสไตล์ตอนอยู่ทำงานประจำ ดูหุ้นเนาะมันก็ต้องมีเปิดดูระหว่างวันแต่กองทุนรวมไม่ต้องดูเลยฮะยาวๆถือกับมันไปยาวๆแล้วค่อยมาเช็คสุขภาพมัน3เดือน6เดือนอะไรก็ว่าไป
ครับ
ง่ายเลยเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีในระดับหนึ่งเลย
ครับคือแน่นอนนะทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสมี benefit ก็ต้องมีความเสี่ยงด้วย
ใช่ถูกต้อง
มีอะไรที่เป็นความเสี่ยงไหมฮะสำหรับคนที่ลงทุนผ่านกองทุนรวมจะต้องระมัดระวังครับ
ก็ต้อง เราก็ต้องดูเนาะว่าเราไปเลือกกองไหน
ครับ
สมมุติว่าอุ้ยฉันอยากเสี่ยงสูงคุณไปลงในกองที่ลงใน พวกทองคำอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยนะว่าวันดีคืนดีมันมีความผันผวนสูง คุณรับได้แค่ไหนคุณจะตั้งใจจะถือยาวๆไหมตรงนี้ต้องตอบตัวเองว่า
อืม
กองแต่ละกองคุณตั้งใจจะถือยาวแค่ไหน
ครับ
แต่ภาพรวมเนาะถ้าทุกอย่างการลงทุนในระยะยาวในระดับ3ปี5ปีเนี่ย ผมว่าผลตอบแทนมันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สวิงจนให้เรา เสียหายมากยิ่งยาวก็ผมว่าก็แล้วก็มีการวาง asset allocation ดีๆก็เชื่อว่ายาวๆก็น่าจะให้ผลตอบแทนได้ตามที่เราต้องการได้
ในฐานะที่พี่สมเกียรตินะครับอยู่ในตลาดหุ้นไทยมาก็เป็น10ปีแล้วนะครับ คนที่เข้ามาทีหลังครับมีอะไรอยากจะบอกคนกลุ่มนี้บ้างที่เป็นผู้ลงทุนนะครับที่รู้สึกว่าหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยลงทุนยากเหลือเกิน
ครับ
หุ้นไทยปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วก็หลายคนถึงขนาดว่าไม่ได้มีมุมมองมี positive กับหุ้นไทยสักเท่าไหร่นะอยากจะบอกอะไรคนกลุ่มนี้ครับ
เอาแบบง่ายๆคือถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีความเชื่อเนาะ
ครับ
จริงไหมฮะมีความเชื่อแล้วเข้าใจว่ามันเป็นความเสี่ยงมันไม่แปลกถ้าสมมติว่าเราวันนี้เราไม่มีความเชื่อแล้วเรากลัวในความเสี่ยง คุณก็แค่เป็นผู้ดูก่อนก็ได้ เป็นผู้ดูก่อนก็ได้ เราไม่จำเป็นที่แบบว่าอุ๊ยมันยังไม่แน่ใจหรืออะไรแล้วเราก็เข้าไปความไม่รู้เนี่ยแหละเราจะเสียหายนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจคุณสามารถพักและดูได้ ในวันที่ตลาดมันขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นทีเดียว ยาวๆทีเดียวมันก็มีจุดที่พักหรืออะไรวันนั้นคุณเข้า ก็ยังไม่เสียหายหรือยังไม่เสียโอกาส
ครับ
นะครับแต่สำหรับใครที่มีความเชื่อว่าโอ้ยฉันลงทุนมา10 ปีตรงนี้คือโอกาสคุณมีความเชื่อตรงนั้นคุณก็สามารถเอาเงินไปวาง และก็เชื่อมันว่าอีก จะ3ปี5ปีมันจะดีขึ้นนั่นก็คือเป็นโอกาสคุณสิ่งสำคัญก็เลยว่าคุณมีความเชื่อมั่นแค่ไหน นะครับแต่ถ้ายังไม่เชื่อก็ใจเย็นๆก็ได้
ครับ
และสิ่งสำคัญคือเรายังอยู่ประเทศไทยเนาะ เราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นคนไทยเราเห็นข้างในเราเองอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่วันนี้ไม่เชื่อมั่นแต่พรุ่งนี้อาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปได้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับก็อยู่ที่ตัวเรา สิ่งสำคัญเลยต้อง เรียนรู้และศึกษาเยอะๆแล้วมันจะทำให้เรา จะบอกไงล่ะมีความคิดที่แบบว่า น่าจะลงทุนได้นะหาโอกาสได้
ครับ
นะครับ
ส่วนตัววันนี้ยังเชื่อในตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมครับ
ก็ยังอยู่เมืองไทยเนาะก็ ยังมีความเชื่ออยู่มันก็ไม่ได้
ครับ
แย่ขนาดนั้น เอาจริงๆในมุมของนักเก็งกำไรหรือในกลุ่มเนาะมีแบบเทรดเดอร์มีอะไรพวกเนี้ยเขาก็ยังเทรดของเขาอยู่
ครับ
ด้วยแต่สิ่งสำคัญคือรู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่
เหตุผลสำคัญที่พี่สมเกียรติครับยังลงทุนในตลาดหุ้นไทยมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
คืออะไรครับ
<laughs> มันเลือกมาแล้วแล้วมันก็อยู่กับมันมานาน นะครับ ก็เลยยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร แต่เพียงแค่เราเพิ่มช่องทางอื่นๆกระจายความเสี่ยงแค่นั้นเอง ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมยังเทรดตลาดหุ้นไทยแต่เพิ่มโอกาสในตลาดอื่นๆ แค่นั้นเองครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด Follow กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ